สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเด็ก
ครับ
ๆอ้วน สวัสดีครับ มาจอดรถสกไกลเลย เพราะว่าที่จอดรถเต็มทุกท่านก็ไปส่งพ่อกับแม่อยู่ตรงนู้นแหละในโรงพยาบาลแล้วจอดรถตรงหน้าตึกแล้วก็ เราก็มา เอารถมาจอดข้างนอกเนาะดูขณะที่รถจอดรถเต็มนะเดินไปไกลเลย เกือบกิโลอ่ะ <laughs> สุดจริง ที่จอดรถหลังจากนี้เราก็
เปลี่ยนที่แล้วพ่อ
ตอนนี้เขาทำเรื่อง อ่า วันนี้ไปพบหมอคนเดียวเนาะไปพ่อไปพบหมูคนหมอคนเดียว ก็เลยน่าจะเดี๋ยวไปเจอกันข้างบนนะครับ ที่ชั้น ที่หน้า หมอนั่นแหละ แต่ว่าระหว่างนี้เราก็จะพา เด็กๆมาเดิน หาอะไรกินก่อนนะครับ ตอนเช้าๆนี้หาอะไรกินก่อนนะ เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวกินปลามาเลยนะครับพ่อกับแม่เขาก็ไปกันแล้วนะเดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันเนาะ นะครับ หมูอ้วนกับพี่แหนม อยู่ในบ้านไม่ถูกกัน แต่ออกมาข้างนอกนี่รักกันดีดีสองพี่น้อง <laughs> อันนี้
เฮ้ยตัน
ข้ามทางข้ามทางมาอะไรกัน ฮะ
นกแบนเลย
นกแบนเลย มาใกล้ถึงที่ กินข้าวเยอะแยะเลยที่นั่ง มามาซื้ออะไรกินกัน <coughs>
ซื้อที่เดิม
ซื้ออะไรกัน
เจ้าเก่าเจ้าเดิม จะกินน่องไก่
จะกินน่องไก่ ไม่เบื่อบ่น่องไก่
ไม่เบื่อ กินทั้งปีทั้งชาติยังไม่เบื่อเลย
ตรงไหนอะ
นั่น
ไหน
ต้นไก่ นี่แหละ
ไหน นี่เหรอ
เอาเลยตัน
อันนี้ไม่เท่าไหร่ครับ สิบบาทหมดเลยเหรอ โว้ไม้ใหญ่เนาะ
นี่พ่อเอานี่นี่สิบบาท
เอออันนี้ไม่ใช่แล้ว
<laughs>
ไส้นะนะ
เอาคนละสามสิบเลย สามไม้
ร้านเก่าบอก <laughs> ร้านเก่าร้านประจำ หมูปิ้งเหรอกำลังร้อนๆเลยนั่นนะ
ใช่
เอาดิเออเอาเลย เปลี่ยนที่กินข้าวกันนะครับตอนนี้เลือกซื้อไก่ก่อน
นี่ฉันเอาสามไม้ไปเลยเพราะฉันหิว
เออเอาวางไว้เดี๋ยวยายเขาใส่ให้
วางไว้นี่เลยกัน
โอเค
อืม
อืม พอยัง น้ำมีแล้วข้าวเนาะ
แต่ไม่เอา
เอาข้าวไหม
เอาดิ
เอาข้าวเหนียว
เอาแล้วไม่หยิบ
หยิบเร็ว
เอา ไม่เน้นกับข้าวเอาเอาสักห่อเท่าไหร่จ๊ะ
ห่อละสิบบาท
เอาสอง บอกไปกินบอกไปกิน
ครับ
อืม เท่าไหร่ละ
สามไม้เนาะ หกไม้
ไข่นี่ถุงถุงเท่าไหร่ไอ้
ถุงละยี่สิบจ้า
ถุงละยี่สิบ นี่ครับ
อันนี้หกสิบอ้าว
ข้าวด้วยเด้อ
ข้าวเหนียวสอง
ด้วยกันเนาะ
จ้ะ
เป็นเจ็ดเป็นแปดลูก
แปดสิบ ข้าว แปดสิบ เนื้อนี่ไม้เท่าไหร่
สิบบาทจ้า
เอาอีกสองไม้ไม่ต้องทอน นี่เด้อ
จ้า
ไปพอดี ขอบคุณครับอ่ะใส่ถุงเลยลูก เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกัน
แถมลูกก็แถมแถม
โอ้ขอบคุณหลายๆครับ <laughs> ไปเดินไปเข้าสวน ระวังรถข้างหลังเด้อเดินชิดๆกันหน่อย นี่ครับ กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นไปนะ เพราะว่าข้างบนคนมันเยอะนะครับช่วงเช้าๆนี้คนเยอะมันพลุกพล่านนะครับเขาก็จัดโครงจัดคิวกัน นะเดี๋ยวพอสักพักคนซาแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน พี่น้อง เอาน้ำเหรอ น้ำเปล่าก็มีแล้วนะ
ใส่ถุงไหมลูก
จะเอาอะไร
อันนี้อ่ะ
แล้วก็จะเอาด้วย
สิบห้า
เอาอะไรสั่งเลยลูกเอา
เราชาเขียว
เป็นถุงก็มีเนาะ
เอาบูฮาวาย
บลูฮาวาย
ชาเขียวสอง
ชาเขียวสอง
ชาเขียวสองแก้ว
อืมนะ
ชาเขียวสองบูโซดาหนึ่ง
โอ้ยแดดมาร้อนพี่น้อง โอ้ยส่องหน้าค่อยพอดี แต่ส่องถ่ายฝั่งนี้เนาะเดี๋ยวหลบแดดก่อนสักหน่อย
ที่ไม่ได้รับ
อึ๊บ ตรงไหนในสวนหรือว่าตรงแถวนี้
ในสวน
ในสวนนะอืม
เขียวมีที่นั่งนะคะ
ครับ ตอนนี้รอน้ำก่อนนะครับ นี่ครับ สวนแม่สวนลูก สกลนครหน้า โรงพยาบาลนะตอนนี้ก็ได้น้ำแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปกินข้าวกันนะครับ อันนี้เดินเข้ามาในสวนนะเด็กๆก็ได้ เตรียมอุปกรณ์อาหารการกิน ถือว่า มาให้กำลังใจปู่ด้วย แล้วก็ เปลี่ยนสถานที่ กินข้าว <laughs> กินข้าวเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็ ขึ้นไป หาปู่ในโรงพยาบาล ตอนนี้ก็พาเด็กน้อยไปกินข้าวก่อนนะครับ มาแล้วครับมาในสวน โอ้ เรือเรือน้ำเรือน้ำ เรือแมคโคร <laughs> แมคโครเฮ้ยเรือน้ำเรือน้ำเฮ้ยนู่นนู่นนู่นเขาไปไหนกันนู่น โอ้มีเรือน้ำพร้อมเดี๋ยวหาที่นั่งกินข้าวก่อนนะครับ
เขาเก็บขยะ
เก็บขยะปะ
ไม่มี
นี่มาได้ที่กินข้าวแล้วป้า ดูบรรยากาศภายในสวนนะครับนี่ สวน พักผ่อนหย่อนใจ ประจำ อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครเนาะเอาเรียก เอฟ ซี กินข้าวดู กินข้าวครับวะนะ
ไม่กินข้าวครับ
อืมไซไก่พี่แหนมล่ะ พี่แหนมก็กำลังอินกับธรรมชาติอยู่
อืม
<laughs> นู่นนะครับ นู่นนู่นนู่นไปนั่งอยู่ปีนู่นนะ อยู่คนเดียวนู่นนะไกลๆนู่นนะ นั่นนะไอ้ โมเมนต์ <laughs> กินข้าวกันนะฮะเช้าเช้า ก็ถือว่าเป็นการมาเปลี่ยนสถานที่แล้วก็บรรยากาศกินข้าว
อืมสวยมากพ่อ
อือหือ
อืมทะเลแบบน้ำของมันสวยมากอะ
น้ำสวยอะ บรรยากาศดีเนาะ ดีนะบรรยากาศแบบว่า เหมือนแบบเรามาปิกนิกอะ แต่จริงๆเรา เรามาโรงพยาบาลก็ทำให้คนแบบไม่ต้อง อะไรนะผ่อนไม่ต้องคิดเยอะ อืม อร่อยครับกินข้าวครับ อืม คำหนึ่ง อืมรถมาโคไปถึงนู่นแล้ว อย่างไกลเลย อืม จับไหม เป็นไง
กินไม่พอ เกรงใจ
พ่อดูพี่แหนมอินกับธรรมชาติขนาด
มันขมๆใช่ไหม ใช่ไหม
ไส้
ก็เอาอื่นนะ
ปีกกับปีกเลย
เจอไส้ขม เกรงใจเลยเหรอ
อืม
เบิ่งไส้ ไส้ไก่ ขมนิดเดียวก็ไม่เอาอ่ะ <laughs>
ก็เราจะมาถึง
ครับ
พี่แหนม
พี่แหนมอินกับธรรมชาติเนี่ย อืม เป็นไง กินข้าวคุณนาย อ่ะ เดี๋ยวพักกินข้าวกันก่อนนะครับทุกท่าน เดี๋ยวพาเลาะดูธรรมชาติชื่นชมธรรมชาติสวยๆงามๆเนาะ ที่
ขอข้าวหน่อย
หน้า สวนแม่สวนลูกนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับริมฝั่งหนองหานนะบรรยากาศดีๆนะวิวแบบดีเคยพามาดูแล้วนะ
สามแม่ลูก
แต่มาอีกรอบนี้ก็รู้สึกว่าดี อากาศเย็นสบายน่านอนน่าพักผ่อนขนาดไหน
อือหือพาที่
คนก็มากันเยอะนะ โอเคครับ กินข้าวกันสวัสดีครับก่อนสวัสดีค่ะก่อน
อือหือ
พี่วันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ